ที่สุดของการฟื้นฟู ดูแลและแก้ไขปัญหาผิวหน้าสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหน้าไม่กระชับ หน้าไม่ได้รูปสวย และรูขุมขนกว้างกับบาโคนี่ Lifting Perfect เวชสำอาง ครีมกระชับรูขุมขนให้เล็กลง เพื่อผิวหน้าที่เรียบเนียน กระชับผิวหน้าเพื่อผิวที่กระชับเข้ารูปเนียนนุ่ม ชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้น ช่วยให้รูปหน้าเรียวแบบ V-shape เพื่อให้คุณสวยจนถึงขีดสุดของความพอใจ สวยกระชากวัยท้าพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่ได้เพียง เจ็ด วัน เห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงการันตี บาโคนี่ Lifting Perfect เวชสำอางครีมกระชับผิวหน้านำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ได้เลือกไข่มุกเซาซีจากแหล่งไข่มุกที่ดีที่สุดของโลกในทะเลใต้ เพื่อนำมาสกัดเอาโปรตีนจากไข่มุก ประกอบกับส่วนผสมที่มีคุณค่าต่อผิว ไม่ว่าจะเป็นทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไข่ปลาคาเวียร์สารสกัดจากผลทับทิมบาโคนี่ Lifting Perfect จากปกติ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท พิเศษ วันนี้เหลือเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ